ใครนะที่กำลังมองหารถน่ารักน่ารักนะครับ เอาไว้ใช้งานด้วย เอาไว้จอดโชว์ด้วยนะครับ อ่ามาแล้วนะฮะอีกหนึ่งคัน นั่นก็คือ Nissan Cube นะครับ ที่เป็นตัว Z สิบสอง นะครับ นิสสันคิว Z สิบสอง จดทะเบียนปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ มาพร้อมกับล้อแม็ก อาร์ พี เอฟ วัน นะครับ ขอบ สิบเจ็ด โอ้โห น่ารักน่ารักสวยๆ แบบนี้กันเลยนะ สีดำด้วยนะผม สวยน่ารักเงาเงาโอ้โห สีนี้เงาจริงๆนะผมที่กู๊ดคาร์รถซิ่งนะ เงาทุกคันนะผม เรามีสูตรน้ำยาของเราที่ดูแลนะครับเพื่อให้ลูกค้าภายในเป็นเบาะหนังสีครีมนะครับ ห้องโดยสารกว้างมากนะผม nature ของเขาเลยครับ นี่ข้างบนนี่เป็นลายก้นหอยด้วยนะผม เป็นลายก้นหอยด้วยสวยๆ ดูมีมิตินะสำหรับนิสสันคิว Z สิบสอง นะผม อันนี้เปิดขายไว้ในราคาแค่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะผม ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะ ขายแลกเทิร์นซื้อสดจัดไฟแนนซ์รับทุกกรณีนะครับ ไม่มีเวลามาเรามีบริการสไลด์ส่งให้ลูกค้าถึงห้องนอนกันเลยทีเดียวนะครับ รูปทรงเขาก็จะน่ารักน่ารักนะครับผมโค้งมนนะ มีความโค้งมนมากขึ้นกว่าตัว Z สิบเอ็ด นะครับ อ่า นี่คือข้างหลังนะ ข้างหลัง ครบเลยนะผม หรือว่าใครมีรถอยู่ที่บ้านนะผมต้องการแลกต้องการเทิร์น อยากจะได้รถรุ่นใหม่รุ่นน่ารักน่ารักแบบนี้ไปขับไปใช้ก็ยินดีเลยครับทิ้งกลางกันเข้ามาได้นะ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หก สอง สี่ ห้า ห้า นะฮะ รับรองว่าท่านได้รถสวยๆไปใช้งานแน่นอนนะครับผม รถพร้อมใช้งานมากนะผม ระบบฟงระบบไฟ test ให้หมดเรียบร้อยนะ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับกู๊ดคาร์รถซิ่งครับผม ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หก สอง สี่ ห้า ห้า